ถึงเวลาอัปเดตเบย์เบลดเดือนมกราคมปี 2026 นะครับผมขอต้อนรับสู่ AUXKY Channel ตบมือ ในเดือนนี้ก็มีเรื่องให้เราเสียเงินอีกแล้วนะครับ เมื่อทางทาคาระโทมี่นะครับผมแล้วก็ KC Toy เนี่ยได้ประกาศออกมาแล้วว่าจะมีเบย์เบลดอันใหม่ออกมานะครับผมแถมไม่ได้ออกมาแค่ตัวเดียวด้วยออกมาหลายตัวเลย แต่ที่ตัวเด่นๆก็คือตัวนี้เลยนะครับ CX-12 นะครับ Booster Phoenix Flare เป็นเบย์เบลดในตระกูลของ Phoenix นะครับผมของเจ้าฟูจิวาระเบิร์นนะครับผมอันนี้ก็คือมีแต่คนเรียกร้องนะครับผมแล้วก็ออกมาสักทีว่าเอ้ยเนี่ย CX Line ของเบิร์นเมื่อไหร่จะออกเพราะว่าช่วงนี้มันแพ้ยับยับโทษ Phoenix Feather Phoenix Wing Phoenix Rudder Rudder ก็คือหางนะครับผมอันนี้เป็น Phoenix Flare เป็นเปลวเพลิงแห่ง Phoenix เอาละครับผมแล้วก็เจ้า Phoenix Flare นี้นะครับมาพร้อมกับ Assist Blade Z นะครับผมหรือชื่อเรียกว่าซิเลียนนะครับผม ลักษณะเนี่ยก็จะมีความเหมือนกับเปลวเพลิงนะครับผมเป็นเปลวไฟที่มีมุมตียึกยักยึกยักยึกยักยึกต้องรอดูว่าออกมาเนี่ย Assist จะออกมาเป็นรูปแบบเดียวกับนี่ Assist W หรือเปล่าครับที่มีความแน่นอยู่ด้านในนะต้องมารอดูว่าซิเลียนเนี่ยจะทำออกมาได้เทียบเท่ากับไอ้พวกนี้หรือเปล่าว่าลักษณะก็จะมีแบบพวกรูที่เจาะอยู่ตาม Assist Blade นะครับก็คิดว่าน่าจะทำให้มันดีขึ้นแหละเขาก็คงเรียนรู้จากสิ่งที่เขาผลิตออกมานะครับผมส่วนตัว main blade นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบเดิมนิดนึงนะก็จะเป็น3 blade แบบใหญ่ๆเลยนะครับผมแต่ว่ามีลักษณะความกลมมากขึ้นและด้วยความเป็น CX นะครับ blade มันก็จะกว้างมากขึ้นก็ต้องมารอดูว่าน้ำหนักมันจะหนักขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับพอถึง ratchet นะครับผม ratchet เขาจะให้เป็น 980 นะครับผมอันนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าทำออกมาแล้วจะโอเคหรือเปล่านะเขาคงคิดว่าทำให้เบเบดอยู่สูงๆแล้วก็เป็นเบสสายป้องกันอย่างเงี้ยมันก็จะกดหัวฝั่งตรงข้ามได้ก็ต้องมารอดูกันนะครับส่วนตัว bit นะตัว bit เขาออกมาเป็น bit ใหม่นะครับผม bit ชื่อว่า WW หรือก็คือ Wall Weight นั่นเองซึ่ง bit wall นะครับก็จะก่อนหน้านี้ก็จะมีตัวนี้เลยเป็น bit wall ball นะครับผมจะสังเกตได้ว่าตรงผิวสัมผัสนะครับก็จะเป็นเหมือน bit ball เลยแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นกำแพงนะครับเป็น wall เนี่ยเอาไว้ป้องกันซึ่งเขาคงคิดว่ามันจะป้องกันการ burst ได้ละมั้งแบบโดนชนและอีป้องกันสุดท้ายนะครับตีเข้า bit ยังไงมันก็ burst อยู่ดีแต่ครั้งนี้ครับเขาจะมากับนี่อันนี้เป็น bit weight นะครับผม จะเป็น bit สายป้องกันแต่ว่าเป็น bit สายป้องกันที่จะเพิ่มในส่วนของ wall ตรงนี้เข้าไปนะครับผมก็จะเป็น bit wall weight นะครับเป็นการรวมกันของ bit wall แบบพวก wall ball ต่างๆแล้วก็ bit weight นะครับผมก็ต้องมารอดูว่า bit สายป้องกันตรงนี้นะครับจะทำให้ป้องกันได้ดีขึ้นหรือว่าจะมี stamina มากขึ้นยังไงก็รอดูนะครับแต่ว่ามองจากลักษณะของ main blade และก็ Assist Blade เนี่ยผมมองว่าหลายคนเลยคิดว่าน่าจะเอาไปเล่นสายโจมตีกันเพราะว่าถ้าออกมาแล้วน้ำหนักมันโอเคเขาอาจจะเอาไปใส่กับ Assist Blade Heavy แล้วก็เพิ่มเป็นพลังทำลายในการโจมตีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ต้องมารอดูกันแล้วก็ Acid Blade Zillion เนี่ยก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าเอาไปใส่กับตัวไหนแล้วเล่นได้บ้างก็เดี๋ยวไว้พอออกเดี๋ยวผมจะลองมาทดลองให้ดูกันนะครับผมอยากให้ผมเอา Acid Blade เนี่ยไปลองใส่ตัวไหนก็มาคอมเมนต์บอกกันล่วงหน้าเอาไว้เลยเดี๋ยวผมจะจดเอาไว้แล้วเอาไปทำเป็นคลิปใหญ่อีกทีนะครับโอเคทีนี้นะครับ CX-12 Booster Phoenix Flare นะครับจะจำหน่ายที่ประเทศไทยในวันที่ 24 มกราคม 2026 นี้นะครับหรือก็คืออีกเสาร์หนึ่งนะเสาร์แบบเสาร์นี้ 17 ใช่ไหมก็ไปอีกเสาร์หนึ่งก็จะเริ่มวางขายแล้วนะครับด้วยราคา 490 บาทนะครับผมก็ขอรบกวนทาง KC Toy นะครับนำเข้ามาเหมือนกับ Meteor Dragoon ด้วยนะนำเข้ามาพร้อมญี่ปุ่นเลยเดี๋ยวผมจะไปรีบซื้อแล้วก็รีบมารีวิวให้ดูกันเลยนะครับส่วนอันที่2นะครับอัปเดตนั่นก็คือดรันซอสสีดำแล้วก็ Cobalt Dragoon สีขาวนั่นเองครับผม ใครเล่นดรานเนี่ยดีใจจนสุดๆเลยครับสินค้านี้เนี่ยเป็นการ collab กันระหว่าง Beyblade นะครับผม Before กับ J League นะครับผมเป็นลีกฟุตบอลของประเทศญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งประเทศไทยอาจจะไม่ได้อินกับฟุตบอลของประเทศญี่ปุ่นมากขนาดนั้นแต่ว่าของบ้านเขาเนี่ยบอกเลยว่า J League นี่คือแบบปังมากๆเลยนะครับผมไม่รู้ว่าพวกบูล็อกจะมายึดหรือเปล่าขอนอกเรื่องไปนิดนึงโอเคตัวดันซอสนะครับมากับ blade สีดำนะครับผม ratchet เป็น 160 สีขาวแต่ด้านในเนี่ยเป็นสีดำบอกเลยว่าสวยมากๆเลยครับผมสุดท้ายผมก็เอาไปเล่นกับพวกดันบัสเตอร์อยู่ดีมากับ bit Vortex นะครับผมเป็นสีดำ bit Vortex จะเป็น bit กลมๆที่เหมือนกับพายุนะครับแต่ว่าจะเป็นตัวหมุนซ้ายเนาะแล้วก็หน้าตัดค่อนข้างกว้างนิดหนึ่งเนาะแล้วก็ Cobalt Dragoon นะครับผมมากับ blade Metal Coat สีขาว ratchet เป็น 960 สีดำนะครับใครที่เล่น Wizard Rod สาย free ball อะไรอย่างเงี้ยครับก็เตรียมเอา 960 นี้ไปใช้กันได้เลยมาพร้อมกับ bit Flash สีใช่ไหมแฟลชใช่ไหมใช่ครับผมมาพร้อมกับ bit Flash สีขาวนะครับผมแฟลชสีขาวผมก็จะเอาไปเล่นกับดันบัสเตอร์ได้ด้วยนะครับผมบอกเลยว่า2ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เหมาะกับการสะสมมากๆเลยแต่ไม่มีขายที่ไทยนะครับผมเป็นรุ่น limited นะครับผมเป็นการ collab กับทาง J League ครับอย่างที่บอกก็คือถ้าใครอยากได้นะครับผมก็อาจจะต้องรับหิ้วกันหน่อยใครไปญี่ปุ่นช่วงนั้นก็มาบอกกันบ้างนะครับฝากหิ้ว2ตัวเลย ถ้า2ตัวนี้เนี่ยจะขายที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ 14 มีนาคมนะครับแต่ว่าเวลาในการจัดจำหน่ายแล้วก็วันที่เนี่ยยังไม่แน่นอนนะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมไปข่าวสุดช้ำต่อไปกันได้เลยและข่าวสุดช้ำในวันนี้นะครับนั่นก็คือตัว Random Booster Volume 9 นะครับผม BX48 เพราะว่ามันจะเอาตัว Beyblade ที่เป็น Metal Coat สีต่างๆนะครับผมมาให้สุ่มกันอีกครั้งและที่เจ็บช้ำยิ่งกว่าก็คือ Dran Buster สีแดงครับผมอันเนี้ยใครๆก็รู้ว่าราคา ทะยานฟ้ามากๆ แต่ว่าพอมีข่าวว่า booster ไอตัว Random Booster เนี่ย BX48 จะออกนะครับผม ราคาร่วงกันไปแถวเลย แต่ใช่ว่ามันจะเหมือนตัวอื่น เพราะว่าตัวดันบัตเตอร์สีแดงที่ได้จากหนังสือโคโคโรนะครับ มันจะมีอันนี้ถ้าสังเกตนะครับ ไอตัวลูกศรตรงนี้เห็นไหมตัวลูกศรตรงนี้มันจะเป็นสีขาวครับผม แต่ว่าใน BX48 เนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อย ตัวเบลดตัวอื่นก็จะเป็นเช่นเดียวกันครับ อย่างดันบัตเตอร์สีแดงเนี่ยจะมากับ 280 Quake นะครับผมชิ้นส่วนก็ดูลักษณะไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะเนาะ Cobalt Dragoon นะครับผมสีดำแบบนี้เลยเป็น Metal Coat Black นะครับผมอย่างที่ใครๆก็รู้กันนะครับว่าเขาเคยทำออกมาขายกันแล้วนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าตัว art บางส่วนเนี่ยมันก็จะมีสีที่แตกต่างกัน Cobalt Dragoon สีดำจะมากับ 980 Flat นะครับผมต่อมาก็จะเป็น Shark Edge สีน้ำเงินนะครับผมตัว Ratchet จะเป็น 470 Elevate นะครับผมแล้วเป็น Elevate สีใหม่ด้วยใครเล่น Cobalt Dragoon E สายดูดนะครับผมรอดูได้เลยว่าเป็นบิด Elevate สีอะไร Mammoth Truck นะผมมาพร้อมกับ Ratchet 760 760 มีสีใหม่แล้วด้วย แล้วก็บิด S นะครับผมหรือว่าบิด Spike นั่นเองครับ แต่ว่าที่สนใจก็คือ 760 สีใหม่จะเป็นสีอะไร รอดูกันอีกทีนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมเป็น Hellside สีทองครับมากับ Ratchet 385 บิดเป็นเกียร์บอลนะครับ ก็จะมีตัวที่ดีกับตัวที่เกลือ ผมมองว่าตัวที่ค่อนข้างจะโอเคนี่ก็อาจจะเป็นแบบ Cobalt Dragoon ดันบัสเตอร์อา Shark Edge ก็อาจจะไม่เกลือเท่าไหร่นะ แต่ว่าใครได้ Hellside เนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะค่อนข้างเกลือพอสมควรนะ <laughs> แต่ก็ถือว่าเป็นข้อดีเราจะได้ใช้ดันบัสเตอร์สีแดงในการตีฝั่งตรงข้ามสักทีว่ะ <laughs> โดยเจ้า BX48 Random Booster นี้นะครับผมจะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยในวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เลยนะครับ ในราคา 490 บาทก็ขอรบกวน KC Toy นำเข้าพร้อมกับประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะมารีวิวเด็ดๆให้ดูเลยจ้า โอ้แล้ววันวาเลนไทน์ไม่รู้ว่าจะมีใครซื้อให้ป่ะแล้วก็มาถึงข่าวสุดท้ายนะครับผมกับเจ้าเบเบดปริศนาตัวนี้นะครับที่กำลังเป็นกระแสสุดๆเลยเพราะว่ามันเป็นเบเบลดที่อยู่ใน CX Line หรือ Custom Line นั่นเองครับผมที่สำคัญคือเป็นเบเบลดตัวแรกที่มีทั้งหมด 5 เบลดนะครับผมและที่สำคัญก็คือตัวล็อกชิปครับล็อกชิปเป็นมังกรตอนนี้นะครับยังไม่ได้มีข้อมูลที่แน่นอนนะแต่ถ้าให้ผมคาดเดาผมอ่านตัวมังงะมาน่าจะเป็นของคุโรสุวันพี่ใหญ่ของตระกูลคุโรสุของเรานั่นเองครับผมเพราะว่าตัวมังกรที่โผล่มาบนล็อกชิปเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับตอนที่ริวกูคุโรมุเนี่ยเขาได้เห็นมังกรบนหลังของคุโรสึวันคิดว่าน่าจะใช่นะน่าจะใช่แล้วเบเบดตัวนี้ครับเขามีการเคลมว่าเป็นเบเบดที่เร็วที่สุดของภาค X เลยครับ มันจะเร็วจริงป่าวะ จากตอนแรกนี่เห็นคนบอกว่าเร็วที่สุดแม่งก็แพ้บ่อยเหลือเกินหลังๆเนี่ยตามนี้นะครับผมว่าเพื่อนๆคิดยังไงว่าไอตัวเบรด5เบรดเนี่ยออกมาแล้วจะเก่งไหมหรือว่าเป็นแค่ข่าวหลอกให้ตกใจเล่นๆเฉยๆก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปวิดีโอทั้งคลิปใหญ่ทั้งคลิปสั้นของผมด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็มีคนมาดูคลิปเยอะมากๆเลยต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนจริงๆนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่อง AUXKY เอาไว้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่าใน TikTok เลยนะครับผมจะมีคอนเทนต์เบเบต่างๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็จะน้อยๆหน่อยคือแพ้บ่อยนะอะไรอย่างนี้แต่ว่าอ่ะเริ่มทำจิตใจดีได้แล้วก็เลยมาอัดคลิปอัปเดตกันยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมอยากรู้อะไรอยากรู้คอมโบตัวไหนมาคอมเมนต์บอกไว้นะครับผมถ้าน่าสนใจเดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูกันเลยบ๊ายบาย